ทำไมผู้ที่เขามีสติปัญญานะคะ ผู้ที่ท่านมีองคุณที่ดีงามเนี่ยท่านจึงมักที่จะคลุกคลีกับผู้ที่มีองคุณที่ดีงาม มีสติปัญญาเหมือนกับตน ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่าย ๆ ก็คือ เหมือนถ้าเราได้คบบุคคลที่เขามีบารมีใช่ไหมคะ บารมีก็คือคุณความดี เช่น ปัญญาบารมี ทานบารมีศีลบารมีอย่างนี้ค่ะ เป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นองคุณที่ดีงามที่สะสม เกิดจากการได้เข้าใจหลักธรรม และเป็นผู้ที่ประพฤติอยู่ในศีลและธรรมอันงาม ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ มาในภพชาติกันก่อนด้วยค่ะ ซึ่ง การที่เราได้ไปคลุกคลีกับบุคคลเช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้เรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ถ้าเราได้บุคคลเช่นนี้มาเป็นคู่รักคู่ครองเนี่ย ก็เสมือนว่าถ้าเราจะเข้าใจง่ายๆก็คือ บุคคลอย่างนี้ค่ะ จะเข้าไปสร้างความเจริญก็คือไปชักนำให้กับบุคคลที่ติดข้องอยู่เนี่ยมีความเจริญขึ้นในฝ่ายของกุศลธรรม หรือที่เรามักเรียกกันเป็นภาษาที่พวกเราเข้าใจว่าไปหนุนดวงอย่างนี้ค่ะ คือไปเสริมไปเสริมให้คนนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองในทางด้านของ กุศลธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าการที่เราจะได้รับผลที่ดีเนี่ยไม่ได้มาจากการสวดอ้อนวอนหรือว่าพิธีกรรมต่างๆค่ะ แต่เกิดจากกำลังของจิตที่เป็นกุศลค่ะ ก็คือเกิดจากวิบากของจิตที่ดีงามค่ะ ที่จะให้ผลที่ดีที่จะส่งผล ให้เราได้รับสิ่งที่น่ายินดีพอใจ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในทางโลกได้ค่ะ ที่จะต้องอาศัยความเข้าใจหลักธรรม ของผู้ที่มีองคุณที่ดีงาม เช่น เป็นผู้ที่มีสติ มีปัญญา มีหิริ มีศรัทธา มีสุตะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่า ไปอยู่ร่วมกับใครแล้วเนี่ย นำความเดือดร้อนใจไปให้ค่ะ แต่จะนำความเจริญไปให้ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของคู่รัก คนนั้นก็จะเข้าไปหนุนไปส่งเสริมคู่รักให้เจริญยิ่งขึ้น ไปส่งเสริม คนรักของตนเองให้เจริญยิ่งขึ้น ถ้าอยู่ในฐานะลูก ในฐานะของแม่ ในฐานะของเพื่อนฝูง หรือว่าในฐานะของคู่ค้าก็ตามค่ะ ก็จะไปหนุนไปส่งเสริมให้บุคคลที่ติดข้องอยู่น่ะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น จึงจะส่งผลที่ดีในทางที่ เป็นทางโลกของเราให้ดีงามเจริญขึ้นได้ค่ะ ซึ่ง ถ้าเรานั้นเป็นผู้ที่ไม่มีองคุณที่ดีงามเนี่ยเราก็จะไปเบียดเบียนประทุษร้าย กับคนเช่นนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ท่านมีองคุณที่ดีงาม แล้วก็จะเป็นโทษกับเราค่ะ ซึ่ง ส่วนมากนะถ้าคนที่รู้ประโยชน์นะคะว่าได้เจอกัลยาณมิตรเนี่ยส่วนมากเขาก็จะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็เสมือนแย่งชิงกันไปตามกิเลสตัณหาราคะต่างๆของผู้ชายค่ะ เพราะว่าอยากจะได้ผู้หญิงที่เขามีองคุณที่ดีงามเนี่ยเข้ามาส่งเสริมให้ตนเองนั้นเจริญในทางที่ดีงาม เป็นเมียที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ที่ดีอย่างนี้ค่ะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหายากในยุคหลังพุทธกาลนี้เช่นเดียวกันค่ะ